ยูอีคอฟยูอีคอฟจะใช้เสียงเมื่อไร
สวัสดีค่ะ UECOF ของเราวันนี้นะคะ อยู่กันที่เมกะบางนาค่ะ โดยวันนี้นะคะเราได้ทำกิจกรรมมอบความสุขให้กับน้องๆนะคะ ด้วยการมอบรอยยิ้มและสร้างเสียงแห่งความสุขให้กับน้องๆ พาน้องๆมาชมภาพยนตร์กันนะคะ กว่า100ชีวิตเลยทั้งจากมูลนิธิเด็กโสสะและมูลนิธิบ้านตะวันใหม่นะคะ
ยูอีคอฟยูอีคอฟจะใช้เสียงเมื่อไรใช้ยูอีคอฟยูอีคอฟลูกอมมะขามป้อมอมแล้วสดชื่นเสียงดี จะพูดจะคุยหรือร้องเพลง ต้องลูกอมยูอีคอฟเสียงใสชัดแจ๋วมีมะขามป้อมชุ่มคอยูอีคอฟยูอีคอฟเสียงใสไม่เติมน้ำตาลยูอีคอฟยูอีคอฟจะใช้เสียงเมื่อไรใช้ยูอีคอฟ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 จะใช้เสียงเมื่อไรใช้ยูอีคอฟยูอีคอฟลูกอมมะขามป้อมอมแล้วสดชื่นเสียงดี จะพูดจะคุยหรือร้องเพลง ต้องลูกอมยูอีคอฟเสียงใสชัดแจ๋วมีมะขามป้อมชุ่มคอยูอีคอฟยูอีคอฟเสียงใสไม่เติมน้ำตาลยูอีคอฟยูอีคอฟจะใช้เสียงเมื่อไรใช้ยูอีคอฟยูอีคอฟยูอีคอฟจะใช้เสียงเมื่อไรใช้
ก็อยากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเลยนะคะ ที่ให้พวกหนูนะคะได้มาดูหนังภาพยนตร์มินเนี่ยนพวกหนูรู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
สนุกมาก
คราวหลังมาอีกไหม
มาครับ
โอเค บ๊ายบาย วันนี้น้องๆ สนุกกันไหมคะ สนุกค่ะ
ยูอีคอฟยูอีคอฟจะใช้เสียงเมื่อไรใช้ยูอีคอฟยูอีคอฟ